วันนี้มากับพานแก็บหาปลาคอนปลาดุกคอนสองคนแต่เช้าน้ำแห้งไปแล้วกันหาปลาดุกใส่ปลาโดย่างไปเรื่อยหาปลาดุกปลาคอนใส่ปลาโดอยู่แก่แท้สิละนี่กับพานแก็บสองคนโอ้ปลาติดรอบยามยาม
ยามเลยรักยาม
ยามเลยเออ
ยามจังใดบัดทีนี้
ไปฝันเต้เดี๋ยวเออแกะปลาดุกกับนี่
ปลาคอ
โอ้โอเคโอเคหมานหมาน
ปลาคอปลาคอนี่
ลักไว้ห้อง
หาไปบอกเอาเด้อ
<laughs> เอาตัวไหนก่อน
มีหอดปลาคอใหญ่คอใหญ่ติดว่ะแล้วกูเดี๋ยวมายามดิ
โอ้เด็กปลาดุกไปเลย
โอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
คนมาก่อนเท่าไหร่
ฮะ
จะบอกคนมาก่อนเท่าไหร่
ไอ้ฟ้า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 ปลาคอ
ยังก็แหละ
เอ้ยปลาคอใหญ่แล้วแต้มไรเป็นปลาคออื้อโอ้ยโดนแห้งแท้บุญน่ะบุญน่ะ
ไปไหนบ่
บุญน่ะบุญปลาคอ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 เห็นหางเลยนี่อีกตัวหนึ่งนี่
เจ้าตัว
สองตัว
จักเลยปะ
เคยได้เอียนใหญ่นำเด้นี่กับกบเอียนกับกบใหญ่อาใจถืออู้ปลาคออย่ามาเด้อ
ลัก ลักยามรอบ
อย่ามาเด้อเจ้าของ
<laughs> ยังไงเด้อ
เจ้าของ <laughs> ว่าลูกดินเดียวเดียว
ไม่ขี่สลิง
คอสองตัว
เต้นตามคน
ปลาคอสองตัวอ่าตัวบักย่างไงเขาออกมาเป็นของเขาเอ้ยตัวบักไงเลย
ห้องคนจะมาก่อน
โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอนั่นไงเติมอยู่ เสร็จที่เรียบร้อย
เรียบร้อยอยู่ โอ้ไปไปวุ่น
มา มา
ไปมา
มา
เจ้าของเพิ่นบ่
ไหน
อู้
โอ้ โอ้ อะไรแท้ ปลาเถอะมีแต่ปลาใส่ได้เลย เปิด
มันต้องไปท่องเที่ยวไป ท่องเที่ยวอยู่รถได้ ไปแล้ว พาพานแคบหาปลาดุกขอน มาพ่อเพิ่นใส่รอบไว้เอารอบตัว ได้ปลาเข็ง กินที่แม่ใหญ่ปิ้ง มาสองคน หาปลาดุกไป นั่นไปตกปลาโด วาน ไปเอาไปสามตัว กัดขาดเบิดผ่านแคบมันแล้วกลับบ้านลาดตัวบัดนี้
เพราะว่าได้บักไง
เด็ก คนละถุง สองคนว้าคันเบ็ดตกน้ำ ถึงแล้วถึงแล้ว ปลาโด เบ็ดตกน้ำ ถึงแล้วมอเตอร์ไซค์ ไปเข้าน้ำมา พันหรอปะ ไปคนเดียว อ่างั้นก็ดึกกิโล เนี่ยปลาดุก ว้า แล่นมา นี่แหละ กำเด็ดตกน้ำแหละ ตัวใหญ่อยู่ ยันเป็นลายอยู่นี่ ไหนวะ ดึกเลยวะ นั่นเป็ดยืด ดึงเลย ดึงได้วะ ไปเบ็ดลุด โอ้ ชโดใหญ่ มันมันมัน แต้มแรกแต้มแรก ไปก่อน แต้มแรกแต้มแรกมันหาโล ขึ้นฟ้าว่า มันมัน ห้ากิโลมาเอาปลา ปลากิโล คนอ่ะ คนมาเอาปลา
ไปไปไป
คน
หันหลังจะเล่นจะเล่น
ปลาชโด คนมาเอา ตีหน้าต่อยจะมาตีปลาโดลอกยุง ขึ้นทันทันเนี่ย แต่เที่ยงมันแก่ลอกโยนแล้วได้ปลาโดซีโร่ ได้เฮ็ดสม ได้ยี่สิบกว่าห่อ ฝากพี่น้องบ้านซับต่อบัดเนี่ย บ้าน ผาสุก แบ่งกันไป มือแรงเอาไหมอีก คลิปนี้ไว้นะครับคลิปหน้าไทยไม่หรอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับ ในช่อง YouTube สวัสดีครับ